สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย episode ที่ 533 ไฟต์แรกคาเมรอนคาใจ ไฟต์สองว่าไง เดอะฮัค ไลอ้อน ว.ไพลิน ปะทะกับคาเมรอน เชิร์ช นักชกชาวสหรัฐอเมริกา เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2567 หรือ 2024 ในศึกไทยไฟต์คาดเชือกพระยาพิชัยดาบหักที่จังหวัดอุตรดิตถ์กติกามวยไทยคาดเชือกพิกัดน้ำหนัก 77 กิโลกรัมกำหนด 3 ยกยกละ 3 นาทีพักหนึ่งก่อนพบกับไฟต์ล่าสุดย้อนไปดูไฟต์แรกที่เจอกันเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2567 นี่แหละในศึกไทยไฟต์คาดเชือกปลวกแดงจังหวัดระยองผมจะนำมาในยกท้ายๆหากอยากจะดูคลิปเต็มๆย้อนไปดูที่ EP 490 ของช่องนี้แหละครับเพื่อไม่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทยสอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราวพร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเอาละดูเป็นน้ำย่อยของไฟแรกก็แล้วกัน
และผู้ชนะนะครับ The winner is ขอดูหน่อยได้ไหม อะไร ก็ถึงประกาศแล้วไงเอาใคร The winner is
ขาวหรือดำครับ ขาวหรือดำ ขาวหรือดำ
ผู้ชนะ ได้แก่ ไม่มีครับยกที่ 4 เจอต่อครับผม
โอ้ ย
เอานึกว่าหมดยกแล้ว มียกที่สี่อ๋อ ในเมื่อเสมอกันมันต้องหา ผมไม่รู้นะเนี่ยโธ่เอ๋ยเอายกที่สี่ไว้ต้องหาผู้ชนะให้ได้ เอาสิเอาสิ ไหนๆก็เสมอแล้วเอาเลยโอ้ย ตีลังกาสามตลบเอาชกต่อ เสียจังหวะเสียอาการ ยกสี่ โอ้โหไม่เคยเห็นนี่ก็ถือว่ามีรายการอย่างนี้เอาสิเอา นั่นไปไหนจะไปไหนหาผู้ชนะ อึดทน เราก็นึกว่าหมดแล้วโอ้ยคุณคำปอยไม่รู้เรื่องเลยนักมวยมันต่อยกันสี่ยกไม่รู้เหรอ <laughs> นึกว่ามีสามยกที่ไหนได้เสมอกันต่อยยกสี่เข้าไป คะแนนใครจะจะแกล้งกว่าเอาสิเอาสิ แยบถอยแยบถอยอย่าถอย ไม่ถอยได้ไงครับเอาแยกกันยังวะ หายใจทางปากแล้ว ถือว่าหายใจทางเหงือกก็แล้วกันเอาโอ้เตะก็ยังไม่ขึ้นแล้วตะกอนโอ้โหเตะระเบิดเถิดเทิงนะ เป็นยังไง โอ้ฝรั่งคนนี้ไม่ธรรมดากำลังบังซาอายุ33แล้วอ่ะ ยังยืนอยู่ สบายสบายเลยอ่ะ เราหนุ่มกว่าแน่นกว่าเป็นยังไง คาเมรอนเซิร์ช ถีบเข่าอย่างนี้เป็นอุ้ย1-2 1-2อ่ะ คาเมรอนเซิร์ช หมดไหมหมดไหม เอาก๊อกสี่นี่นะก๊อกสามก็เปิดไปแล้ว ลืมไว้มีก๊อกสี่ด้วย อ่ะ อะไรล่วง ล่วงอ๋อฟันยางฟันยาง คาเมรอน อ้าวสู้ต่อ สู้ต่อไอเราก็ภาคเราก็จะเหนื่อยแทนนะเนี่ย สงสาร ดูดิตาก็ปิด เข้าข้างไหนเข้าข้างไหนวัดระยะโอ้โห รอจังหวะถ้าหากเสมอกันอีกทำไมเนี่ย คุณคำปอยยังไม่ได้ดูเหรอยัง ไม่ได้ดูครับดูแต่ดูไม่หมด ก็จับมาพากเลยกันสดๆอย่างนี้แหละเอา ว่ากันไป ขยับก็หายขยโอ back kick ไม่โดนไม่ถึง ซ้ายเอาขวาท้องซ้ายเอาวัดระยะปักเข้าไปขี้เกียจฟาดหาง เอาหมดยกหมดจริงแล้วตอนเนี้ย โอ้โห เป็นยังไงมั่นใจไหม หูเหอโอ้ยหน้าเละ ผมบอกว่าเละทั้งคู่ที่ลงปกครับดูดิเจ็บนะเนี่ยโอ้ยอย่าเช็ดแรง เอา slow motion ปักเข้าไป คนหนึ่งได้เตะคนหนึ่งได้หมัด เป็นยังไงป๊อกเข้าไปนี่โอ้โห ดอกนี้น่าจะนับไหมเนี่ย ไม่นับปักเข้าไป นี่ถ้ามวยสากลเรียบร้อยนับทันทีเลยนนโอ้ย ยังรักษาการนะฮะปักเข้าไปโอ้โหสีข้าง โอ้โหนี่ก็ได้นี่ก็ได้ เป็นยังไงใครดูว่าใครมาโอ้โหเราโดนเยอะโดนเยอะถ้าจะแพ้ไปก็ไม่น่าเกลียดดอก อุ้ยนี่ก็โดน เป็นยังไงโอ้โหนี่ก็โดนนี่ก็โดน ต่างคนต่างโดนอ่ะ โอ้สาดน้ำก็หากันเนาะต่างคนต่างเปียกอย่างว่าเอ้า ยัง มีอะไรเกิดอะไรขึ้นนน อ๋อโอ้โหแสดงสปิริตมากเลย ยกให้เป็นหนึ่งเลย <laughs> เอาคุณเดียวคุณเป๊กจัดไป
มาครับผมโอเคครับถึงเวลาประกาศผลแล้วนะครับแน่นอนมาถึงยก4นะครับ สุดพลังสุดใจกันทั้งคู่นะฮะสปิริตทั้งคู่ดีมากครับถึงเวลาประกาศผู้ชนะอย่างแท้จริงครับ
เยี่ยม ครับ
และผู้ชนะครับ The winner is Lion War Pailin from Thailand.
ยินดีด้วยนะฮะกับไลออนนะครับ แต่คู่นี้บอกตรงเลยว่า ใครก็ได้
เอาละมาดูนัดล้างตา อะไรจะเกิดขึ้นกับใคร อย่ากระพริบตาครับพี่น้องมียกเดียวเท่านั้น จบลงอยู่ในยกเดียว
Fight
เอ้า
we have been waiting
อาจารย์เสมาทิพย์คีรีกรรมการ ผู้ชี้ขาด
for a long time now.
บนเวที
It's finally taking place.
ครับท่าน
A rematch
<laughs> ยกมือไหว้สวยตรวจกระจับกับหำ
from incredible talent, one of the best fights I've ever commentated on, if I'm being honest.
ไปทีหนึ่งนั่นเห็นไหม
Now,
เป็นยังไงต่อ
right here,
แล้วก็มาฟัง
the Muay Thai fight
ของเรา มั่ง
is an international super fight at 70
ไลออน วอไพลิน
kilograms.
โน่นนี่นั่นจับแน่จับหำกันอีกแล้ว
Thailand taking on the USA.
<laughs> ก็ต้องจับดู นะ
Last time that these two fought,
เผื่อบางทีลืมใส่กระจับมาอะ
need fourth extension round
มาดูว่า
to separate them.
สัดส่วนอะไรยังไงกัน
Victory. Sorry, yeah, Lion got the victory, but it was controversial because many thought that that man
มาสอด รู้สอดเห็นเกี่ยวกับ ประวัตินักมวยกันสักนิด หนึ่งคาเมรอนเชิร์ต
right there
นักชกชาวสหรัฐอเมริกา
should have got the decision. That man right there,
อายุ
Cameron Church,
33 ปีน้ำหนัก 77 กิโลกรัม
33 years of age,
สูง
from California in the USA,
180 เซนติเมตรชกมา 34 ครั้งชนะ
standing one of the on
23 แพ้ 11 เสมอหาได้มีไม่
White's Contender Series.
ส่วนเดอะฮักเราไลออนวอไพลิน
Sure,
อายุ 26 ปี
maybe one of the highlights of his career so far, his fighting career happened
น้ำหนัก 77 กิโลกรัม เท่ากันสูง
on that man right there.
175 เซนติเมตรชกมา
Right. Thai fight.
142 ครั้ง ชนะ
Here's his opponent fighting out of the black corner.
82 แพ้ 35 เสมอ 5 ในฐานะเป็นชาวนนทบุรีมีคำขวัญอยู่ว่า
He goes by the name Wa Pai Lin. Real name is Anan Chayasar.
พระตำหนักสง่างาม
26 years of age, 175 centimeters
ลือนามสวนสมเด็จเกาะเกร็ดแหล่งดินเผา วัดเก่านามระบือ
22 fights,
เรื่องลือทุเรียนนนท์งามน่ายนศูนย์ราชการ
victories, losses. Corner of Lion.
อ๋อพี่เลี้ยงเต็งหนึ่ง
Good lessons.
สิเจสายรุ้งมาเป็นพี่เลี้ยงให้ว่ายังไงฮะโอ้โห
You got
พญานาคพ่นน้ำ
Because you notice a lot like
ถ้าแปลงฟันมาก็รอดตัวไปโอเคยกแรกแหกหมานครับพี่น้องอย่ากระพริบตา
Well, Cameron Church
มวยคู่นี้ไม่มียกสองครับใครจะอยู่ใครจะไปมาดูพร้อมๆกันนี่แหละอาจารย์เสมาทิพย์คีรีเป็นกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทียังไงขยับเข้าหา
Sorry, to the
โอ้ยนั่น26 ปีกับ33เป็นยังไงใครได้เปรียบมา คราวที่แล้วคาใจแพ้ไปได้ยังไงเอ้ยยังไง โดนอะไรครับโอ้โหไหว้ครูยังนานกว่า โอ้เป๋อยู่ ยังไงเอานับ8 8พร้อมเอ้ย ไม่รอดรอดไม่รอดรอดไม่รอดครับปึ๊กปึ๊กนู่นซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โห โจ อ่ะโอ้โหอาจารย์กิรศักดิ์ปุพพชาติ แพทย์ประจำสนามรีบขึ้นมาทันที เป็นมวยอาจารย์โน่นโอ้โห ยังสลึมสลืออยู่นะเนี่ย โอ้โห วันนี้มายังไงไปยังไงเนี่ย ดูหน้าซีดๆ ดูที่คาเมรอนครับ นั่งคุกเข่าพร้อมที่จะขอคารวะฮ่องเต้คือมาขอโทษนะฮะ นี่ นู่นนะฮะ โอ้โห น้ำใจนักกีฬามีอย่างเดียวครับ ศิลปะมวยไทยเรานี่แหละ มีที่เดียวในโลกจริงๆ ศิลปะการต่อสู้ที่ เขาเรียกว่ารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย และก็ มาขอโทษขออภัยสำหรับผู้แพ้ ไปดูอาการต่อข้างล่างนี่ยังเป็นห่วงอยู่นะครับคาเมรอน ดูหูเขาสิ ระเบิดหูมา อู้นี่ว่าแล้วเพราะเต็งหนึ่งนี่เอง แปลงฟันหรือเปล่า <laughs> ยังเมาเมาอยู่เนี่ยโอ้ยดอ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 เอา หงายผ้าว่าโดยทีบนำก่อนแล้วยังไงปักเข้าไปนี่โอ้โหกระแทกขวาไปนิดเดียวปลายคางพอดี ปักเข้าไปเต็มเลยนี่ชุดที่สองนี่ครับดูดิหลับกลางอากาศโอ้อาจารย์เสมาช้อนไว้ไม่ทันอุ้ยแหวกกาดไปเลยโอ้โหสลบกลางอากาศไม่ซ้ำครับน้ำใจนักกีฬา ปักปักปักโอ้ย นี่ไม่ซ้ำต่อครับรู้แล้วว่าแม่ นับถือน้ำใจคาเมรอนเชิดโอ้โหแลกมานี้ ขวา แบบกระแทก สั้นๆอ่ะโดนเต็มกรามเลยอ่ะ เอ้ยโอ้โห ไหว้ครูยังนานกว่าอ้าวไม่ว่ากัน ถ้าบอกว่าเป็นมิสเตอร์ป๋องว่ามันโดนกันได้ ธรรมดา ของพันนี้มันโดนกันได้อะ เป็นยังไงคุณเดียวคุณเป๊กอยู่ไหมเชิญครับบนเวทีครับ
ไปในยกหนึ่งนะครับ ขอเสียง ดังๆให้กับผู้ชนะ The Winner is Cameron Church from USA.
เอ้ยขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับแคมรอนเชิร์นะครับ
โอ้โห
มาดีแล้วก็แก้แค้นได้สำเร็จครั้งที่แล้วชกกัน 4 ยกเลยฮะ
ใช่ครับขอเรียนเชิญนะครับคุณพินโยมาบุญลือนะครับ
กว่าจะชนะคะแนนกันได้
กรรมการผู้จัดการบริษัทพินโยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดนะครับ
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ